สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ เราจะมาอ่านไพ่กันแบบ Random นะคะ วันนี้ในหัวข้อเรื่องโอกาสดีๆ ในเรื่องใดที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็น Timeless นะคะ เข้ามาดูเมื่อไหร่ก็นับไปอีก สามสิบ วันนะคะ โอกาสดีๆ เรื่องใดที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ ในช่วงนี้ใครอธิษฐานใครขอพร ใคร manifest เรื่องอะไรไว้นะคะ มาดูกันว่าเรื่องนั้นจะสำเร็จไหม โอกาสที่คุณร้องขอกับจักรวาลนะคะ ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณทุก การติดตามเก่า การติดตามใหม่นะคะ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักทุกขวัญทุกกำลังใจที่ส่งมาให้แม่หมอขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะ มาวันนี้เรามาดูโอกาสที่กำลังจะเข้ามาหาคุณใน สามสิบ วันนี้นะคะ คลิปนี้เป็น Timeless เนาะ เข้ามาดูเมื่อไหร่ก็นับไปอีก สามสิบ วันนะคะ โอกาสในเรื่องใดที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ ในช่วงนี้นะ มา อืม สามเหรียญ การเซ็นสัญญาว่าจ้าง ใครรองานอยู่คุณมีโอกาสจะได้ เซ็นสัญญา มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเอกสารการว่าจ้างการร่วมหุ้นร่วมทุนเพื่อนที่เข้ามา ร่วมทำกิจการด้วยกัน หรือใครที่ยื่นกู้ ยื่นเอกสาร รอการอนุมัติอยู่ เกี่ยวกับสถาบันในเรื่องของการเงินเนี่ย คุณก็กำลังจะได้รับการอนุมัติ รับการยื่นกู้ รับการ เขาเรียกว่ารับการอนุมัติการ การกู้เงินก็ได้นะคะ ขอให้สำเร็จเนาะ มาดูกันต่อ โอกาสในเรื่องใด โอกาสดีๆเรื่องใดที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในช่วง สามสิบ วันนี้นะคะ เฮ้ย The Tower The Tower เป็นอะไรที่ปุบปับฉับพลันแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเนาะ มันเป็นอะไรที่เอ่อ อาจจะโป๊ะแตก เจอเจอเรื่องที่ไม่คิดไม่คาดฝัน ก็ เอ่อถ้าเป็นในเรื่องของ เหตุเหตุ เหตุเหตุที่มันแบบ ในแง่ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ก็ให้ระวังในเรื่องของการเดินทาง อุบัติเหตุ ตกหล่น ล้ม ลื่น ประตูหนีบอะไรแบบนี้ก็ระมัดระวังตนเองด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการเขาเรียกว่าบางคนสมัครงานไว้อาจจะได้งานแบบ ไม่ทันได้ตั้งตัว เอ๊ะหรือว่าไม่คิดว่า เอ๊ะ งานนี้จะได้จริงเหรอ อาจจะมีโอกาสที่ทำให้ตกใจอะเนาะ มันเป็นเรื่องที่ทำให้ ไม่คิดว่าจะได้จะได้มา ตกใจนะ ปุบปับอะ ปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ โอ้ย The Sun อืม The Sun คุณความสำเร็จ ความรุ่งโรจน์โชติช่วง ความอุดมสมบูรณ์ ใครขอพรอะไรไว้คุณจะสมหวังทุกประการนะคะ นี่เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำสำหรับไพ่ทาโร่แล้วนะ The Sun เนี่ย ความโด่งดัง มีชื่อเสียง สว่าง ไสว เจิดจรัสเนาะ คุณจะสำเร็จ คุณจะสมหวังแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลย ใครรองานอยู่ ใครตกงานอยู่ คุณมีเกณฑ์ได้งานสูงมากนะคะ ใครรอเงินอยู่ คุณมีเกณฑ์จะสมหวังในเรื่องของเงิน ใครรอการมีลูกมีบุตรอยู่ คุณมีเกณฑ์จะสมหวังนะคะ ดูกันต่อนะ ดูกันต่อหรือจะ <laughs> จบเลย มี The Sun ขึ้นมาแล้ว <laughs> มาโอกาสดีๆเรื่องใดที่กำลังจะเข้ามาหาคุณใน สามสิบ วันนี้นะคะ หืม สิบเหรียญ เงิน เงินทรัพย์สินมรดกที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ใครบอก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร บอกกล่าวในเรื่องของการขายที่ดิน คอนโด ทรัพย์สิน เนี่ย คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้เงิน ที่ ที่คุณอยากขายจะขายได้เนาะ เงินที่มาจากครอบครัว เงินที่ครอบครัวคอย support คอยดูแล คอยสนับสนุน มีคุณ คุณเหมือนแบบมีครอบครัว เป็นครอบครัวใหญ่อะครอบครัวคอยสนับสนุน หนุนหลังคุณในเรื่องของการเงิน และเงินเยอะเงินมาก สิบเหรียญเลยนะ สิบเหรียญความมั่นคงในเรื่องของการเงินกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มีทั้ง The Sun มีทั้งสิบเหรียญนะคะ เงินเยอะเงินมาก กำลังจะได้มาซึ่งเงินนะคะ ใครอธิษฐานขอพรอะไรไว้ เงินมางานสำเร็จ รุ่งโรจน์โชติช่วง โด่งดังมีชื่อเสียง อืม อธิษฐานไว้จริงๆด้วย เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยเป็นลักษณะของการ manifest การอธิษฐาน การขอพร พรที่คุณขอจะสำเร็จ คุณขอคือเหมือนแบบมันมีสิ่งที่คุณอยากได้ อยากมี อยากเป็นหลายอย่างเนาะ บางคนอาจจะอยากโด่งดัง อยากมีชื่อเสียง บางคนอาจจะอยากได้เงิน อยากได้บ้าน อยากได้รถ คอนโด เงินทองต่างๆเนี่ย ทรัพย์สินมากมาย ความสุข ที่คุณคิด ที่คุณฝัน ที่คุณอยากมีเนี่ย กำลังจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้นะคะ ใช้จิตกฎของแรงดึงดูดเยอะๆนะ คิดดี คิดบวก เรื่องดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นคนที่ใช้ความคิด เป็นนักออกแบบ ใช้จินตนาการ มันเป็นลักษณะของคนใช้จินตนาการ ใช้จินตนาการสูง ออกแบบสร้างสรรค์ ทำงานที่เกี่ยวกับงานศิลปะเนี่ย ช่วงนี้คุณจะทำได้ดีเนาะ เหมือนสมองคุณจะโลดแล่นนะคะ ดูกันต่อนะ โอกาสดี เรื่องดีที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้คือเรื่องใดนะคะ อือหือ Eight of Pentacles เงินก้อนใหญ่โชคลาภในเรื่องของการเงินกำลังจะเข้ามาหาคุณเนี่ยใครเนี่ยขอเงินเอาไว้เงินก้อนใหญ่ด้วยก้อนนี้ คุณจะแบบมีโชคจากการเสี่ยงเออเงินที่มาเงินที่ได้มาจากการเสี่ยงโชคเนี่ยมีโอกาสอย่างสูง นะคะเงินกำลังจะเข้ามาสามสิบวันนี้แหละตรงนี้ตกตำแหน่งแบบหนึ่งเดือนด้วยเนาะสามสิบวันเงินกำลังจะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนดูสินี่ ทั้ง The Sun ทั้ง Eight of Pentacles ใครคิดเงินเอาไว้อยากถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งเนี่ย manifest เยอะๆเนี่ยเงินกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะกะเจ็ดถ้วย ความสำเร็จ ขอพรสำเร็จแน่นอนตามที่มุ่งมา่ปรารถนาเลยขอรางวัลที่หนึ่งไว้ขอให้สมหวังขอให้สำเร็จนะคะ ดูกันต่อนะ โอกาสเรื่องดีที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในสามสิบวันนี้มีเรื่องใดอีกนะคะโอกาสดีๆเรื่องดี ในสามสิบวันนี้ อืม High Priestess High Priestess เป็นลักษณะของไพ่นักบวชหญิงนะคะคุณอาจจะอยาก ปฏิบัติธรรม อยากนั่งสมาธิ อยากไป ออกบวชอ่ะเขาเรียกว่าคุณมีเสน่ห์นะหรืออีกในหนึ่งอ่ะไพ่ใบนี้เขาเป็นลักษณะของคนที่มีเสน่ห์สุขุมลุ่มลึกเป็นคนที่ มีลางสังหรณ์ จิตสัมผัส เป็นคนที่ เข้าใจถึงความรู้สึกนึกคิดของคนอื่นในแง่ลึกได้ดีหรือคุณอาจจะเป็นนักพยากรณ์อ่านไพ่ก็เป็นไปได้นะคะหรือคนที่เข้ามาดูคลิปเราในช่วงนี้เวลานี้อาจจะเป็นนักพยากรณ์ก็ได้นะคะเรายินดีนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ อืมหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับความละเอียด รอบคอบ บัญชีการเงินช่วงแบบนี้คุณก็ทำได้ดีนะช่วงนี้เรื่องของการใช้เงินก่อนที่เงินก้อนใหญ่จะเข้ามาโชคลาภกำลังจะเข้ามาก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายหรือคุณอาจจะเป็นในช่วงในช่วงของแบบมีเงินเยอะแล้วก็มีโอกาสได้ใช้ได้จ่ายได้ ได้ ซื้อในสิ่งที่คุณอยากซื้อคือใช้เงินเก่งใช้เงินคล่องในช่วงนี้เนาะก็มีเงินแล้วเนาะโอ้ยไม่ให้มีเงินแล้วเงินกระจายออกมาเต็มเลย โอเค ว้าว ไพ่แบบสำรับนี้เขาเป็นแบบเขาเป็นเหมือนกระดาษบางๆนะคะเวลาจับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงคือเขาจะพลิ้วไหวได้ง่ายขอโทษนะคะ มาโอ้ยอะไรกระโดดออกมาดูสิอืมสองเหรียญเป็นลักษณะของการหมุนเงิน balance เงินเงินจะ flow มากขึ้นการใช้เงินการใช้จ่าย จะทำให้มันแบบ infinity อ่ะมีเงินให้ใช้มีเงินได้จ่ายมีเงินได้ เข้ามาออกไปคือคือเหมือน มีเงินเข้ามาแต่ก็มีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายนะคะก็ คือมันก็ไม่ได้ไม่ได้ขัดสนไม่ได้ติดขัดคือมีเงินใช้จ่ายอยู่เสมอหรือหรือพอเรามีเงินแล้วอะเรื่องของการเงินของเรามันก็ balance ขึ้นนะคะเงินเข้ามา support ทำให้เราได้มีเงินได้ใช้จ่ายออกไปอย่าง มากมายในช่วงนี้เนาะ ดูกันต่อนะ โอกาสดีๆเรื่องใดที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในสามสิบวันนี้นะคะ อืมเก้าไม้เก้าคทาเป็นลักษณะของความอึดสู้อดทนเป็นลักษณะของการยึด ตั้งมั่นตั้งมั่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือถ้าเป็นในเรื่องของความรักอะเหมือนคุณสร้างกำแพงเอาไว้สูงอะคุณ เคยเจ็บมาเยอะ ก็เลยแบบเหมือนไม่ค่อยเปิดใจเนาะแต่มันก็ไม่ได้มีเรื่องไพ่ถ้วยเข้ามานอกจากใบนี้ที่เป็นลักษณะของการ manifest เนาะทุนเหมือนแบบช่วงนี้อาจจะงานเยอะงานเยอะก็เงินก็เยอะมาด้วยเป็นตาตายตามตัวนะคะ ก็ ตั้งใจทำงานแล้วก็ใช้ความพยายามความอดทนอึดสู้ของคุณอย่างให้ออกแบบให้เต็มที่อะนะคะ ออกมาให้เต็มที่เนาะในช่วงนี้นะคะ ช่วง สามสิบวันนี้หรืออาจเงินอาจจะเข้ามาทำให้คุณแบบ ต้องใช้เงิน ต้องบริหารเงินต้องจัดการบริหารในเรื่องของการเงินเนาะ ขออีกใบหนึ่งโอ้ยขออีกใบหนึ่งอะไร King of Cup King of Cup เป็นลักษณะของ ผู้ใหญ่ใจดีคนที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาสนับสนุนเข้ามาเขาเรียกว่าทำให้ทุกอย่างมันคลี่คลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่เยอะ เนี่ยถ้างานเยอะช่วงนี้ ปรึกษาผู้ใหญ่ ผู้กำลังมีผู้ใหญ่เขาเรียกว่า อยากอยากเข้ามาอยากเข้ามา ไม่ว่าจะถ้าเป็นในเรื่องของความรัก ผู้ใหญ่คนนี้อยากเข้ามาศึกษาดูใจ อยากเข้ามา เรียนรู้ กับคุณนะคะหรือถ้าเป็นในเรื่องของการงานมีปัญหาปรึกษาผู้ใหญ่เนาะอย่างที่เขาบอกอืมเขาจะเข้ามาทำให้ คอยจัดการคอยจัดการให้ทุกอย่างมันราบรื่น ราบรื่นเรียบร้อยเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเขาเป็นคนที่อบอุ่นใจดีเป็นคนที่มีอายุเยอะกว่าเราหรือเป็นลักษณะของคนที่อาจจะไม่ได้อายุเยอะแต่อาจจะบุคลิกเขาอ่ะคือเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้นะคะดูซิไพ่โอ้โหไพ่ใต้สำรับเป็น Wheel of Fortune Wheel of Fortune เป็นลักษณะของการกงล้อของการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเนาะการเปลี่ยนแปลงอาจจะไปมาจากทิศทางในเรื่องของการเงินคือมีโชคมีลาภมีความสำเร็จในเรื่องของการงานและการเงินนะคะ เงินก้อนนี้จะมาแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเนาะใครชอบเสี่ยงโชคซื้อติดไว้ก็ดีเหมือนกันเนาะเนี่ยเพราะมีทั้ง The Sun มีทั้ง Eight of Pentacles เลย มีทั้ง สิบ เหรียญเลย เงินเยอะเงินมากเป็นมหาเศรษฐีได้เลยนะคะ คลิปนี้นะ แล้วยังมี Wheel of Fortune ขึ้นมาอีก Wheel of Fortune เขาเป็นลักษณะของกงล้อของการเปลี่ยนแปลง เป็นลักษณะของโชค โชคที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ โชคที่มาจากทรัพย์สินที่ดินอสังหาริมทรัพย์ หรืออาจจะเป็นการขยับขยาย การเดินทาง การ เคลื่อนไหว หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์เดินทาง เดินทางไกลไปต่างประเทศก็เป็นไปได้นะคะ วันนี้คลิปนี้เราอ่านให้ประมาณนี้ขอให้ทุกคนรับไว้เป็นพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆของวันนี้ ความสุขสมหวังสำเร็จรุ่งโรจน์โชติช่วง เป็น The Sun เป็น Eight of Pentacles เป็นความมั่งมีสีสุข ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินขอให้ สำเร็จสมหวังสมปรารถนาทุกประการนะคะ วันนี้ Magic Tarot by Kitty เราอ่านให้ประมาณนี้ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังและช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ